สวัสดีจ้า ลูอิส สตอรี่จ้า วันนี้จะมากินซั่วข้าวปุ้นคือเก่าจ้ะพี่น้อง ใส่แคบหมูแล้วก็ผักกาดกระจ้อนนะ ผักกาดขาวเนาะ บ้านข้อยเอิ้นผักกาดกระจ้อนพี่น้อง แล้วก็มีคะน้า คะน้ากับคะน้าดิบพี่น้อง ก็มีถั่วพู แล้วก็มีผักกาดหินนะพี่น้อง อยู่ข้างล่างเนาะ ต้องลืมว่า อืดเบิดแล้วพี่น้องจ้า อืดเบิดแล้ว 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 แซ่บพี่น้องแซ่บ เสียงดังนะเด้อพี่น้อง ครอบครัว เด็กเล่นกับเด็กเนาะ ซิมกัน
แล้ว กูแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันมีขาดอะไรไม่แก้วเด้อ อะไรนะเด้อ
กินพอเป็นพิธีพี่น้อง
แก้วเด้อ เด้อ กินน้ำ จะพูดเลยแล้วนะ นี่เหลือแต่สาม
เพื่อคนนี้
สาม หก นี่นี่ห้า ขาดไหม
ตัวใส่มะเขือคือพี่น้อง
ขาดไหม
ไม่ใส่บักหุ่งหรอก
ขาดไหม
แตง
ขาดไหม นับมาถึงห้าถึง 10 เลย พุงชมพู พุงชมพู
เด็กน้อยหลาย เอา แซ่บ เอ้ย เฮ็ดคลิปอยู่ แซ่บพี่น้องแซ่บ ผักสดๆ เก็บจากสวนเลยนะ ข้างบ้านเลยพี่น้อง ผักกาดหิน ว่าสดก็บ่สดแล้วพี่น้อง เก็บมาแล้วก็พอบ้าน ก็มากินกับปลาแดกบอง ปลาร้าบองนั่นแหละ แซ่บแซ่บพี่นางคนนี้ แซ่บครับ วาซาบิ <laughs> ผักกาดวาซาบิ อันนี้แซ่บ หมากลิ้นไหม้อยู่ไสเนาะบัดนี้ เพิ่นหั่นเนาะ สุก หมากลิ้นไหม้ดิบ กำลังอ่อนๆ แซ่บๆ เลย บ่ขมเด้พี่น้อง พอได้กิน บายบายจ้า เดี๋ยวกินให้เบิดจ้ะพี่น้อง